สวัสดีจ้าพี่น้อง สิพามา อัปเดตบ้าน อันนี้ก็ปรับหนาดินแล้วพี่น้องโอ้ปรับหนาดินแบบ อันนี้เลยเอารถเขามาจอดได้เลยปะนี่ ที่แรกไม่ได้ปรับเอารถเขามาจอดปะไหน อันนี้คือรอบๆบ้านเดี๋ยวแค่สิพาไป หลังจากปรับหนาดินเสร็จแล้ว เนี่ย ไปเบิ่งข้างในกันสร้างเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำแล้วแต่ว่า เพราะว่าเขามารอบนึงเอาไปไหนอะ ใส่แล้วสองแม่ลูกนี่ <laughs> เอาละลูก เอาคือมาแล้วสะโอ้ โปก เดี๋ยวจะแค่พาไปเบิ่งเดี๋ยวแค่ไปนี่กัน ไปเบิ่งพ่อไอ้กับน้องเขียดกัน ไปไหนมา เอาประยุนแล้วปิดดิ
เขาไปหาคุณหมอ
เอาเหรอ
แต่ว่านอนอยู่นั่นเย็นดีได้พอหมู่ว่ามันหลับเพิ่มเพิ่มนอนอยู่น่ะ
จะพอกับพาร้านกวยโอยนอนอยู่นี่แหละ
บ่ต้องเอาอันบ่อันนั้นมาปู
โอ้โอ้โอ้ยคอฮะ
ที่เขาไทย
เฮ็ดคืนเขาว่าได้เด้อ น้องนิ้งเทไว้ให้พี่แคทกินด้วยนะ น้องนิ้ง เอาแก้วใส่น้ำแข็งเทให้พี่แคทแก้วหนึ่งนะ ค่อยเอาไปให้พี่ ไป ย่างไป ย่างเร็วๆ <laughs> โอ้สร้างเติง นั่นหน้าคนหรืออะไร <laughs> ฮะ ไม่เห็นอีหยังหนังใช่ไหมคักมาแน่แท้
ฝ่า
ฮะใส่ขนาดมึง <laughs> โอ้จะเป็นคืออีดีหักตอนหนาแล้ว นี่ เฮ็ดอีหยังมื้อนี้สร้างเติง
ไฟฝ่า
เฮ็ดบางไหนข้างในนี่บ่ เนี่ย เข้าไปหาบ่ได้มีเสียงเพลง เข้าไปหาบ่ได้มีเสียงเพลง
เอาเป็น
เติงเติงปิดเพลงก่อนเติง
ว่าลงนี้ว่าลงจำแต่ได้
เออปิดซะก่อนเอ้ยอัดคลิปหนึงจังเปิด
งานเดินไง
นี่เขาเรียกว่างานเดิน
งานเดิน
นี่
งานเดิน
ไม่อันนี้นะคนทำอันนี้นะงานเดิน
สุดยอด
เออ
เยี่ยมมาก
ตอนนี้เขาเรียกว่างานเดิน
โอเค
เออ
แล้วงานไม่เดินก็อยู่ที่เฉย
นั่นแหละ เอาให้เจ้าของบ้านเจ๋งไปเลย
เออ เออ
เอานั้นเลยไม่ต้องไปซีเรียส
งานเดินไง
ให้เจ้าของบ้านไม่มีตังค์จ่ายหรอก
เออ
เมื่อวานนี้ก็งานเดินเมื่อวาน
โอ้เหลือแต่หูนี่บ่
เหลือห้องนี้กับห้องพระ
อ๋อ
เท่านั้นเอง
เหลือสองห้อง
ใช่ไม่เกิน2 ปีเราก็ได้อยู่แล้ว
เออนานไป2 ปี
ใช่มาไม่ดึงนะมันอยู่กับช่างมา
อ๋องานเดินไงนี่แหละเขาเรียกว่างานเดิน
ช่างมามันชอบดึง
ดึงอะไรไม่มีดึงหรอก
ไอ้มาร์คมันงานเดินเหรอ
ใช่มันเดินบ่อยกว่า
นี่แหละเขาเรียกว่างานเดินไงพี่
เห็นไหมนี่ที่ปูนมันซุดๆเนี่ยมาเดินอย่างนั้นเลย
เออ
ไม่งั้นปูนมันไม่ซุดขนาดนี้
ไม่มีจะบ้า
เอาอันโอ้อันนี้ยังไม่ได้ใส่ป่ะ
โอ้ยแป๊บเดียวไม่ยาก
หอยสา
มันเป็นห้องเรียบ
อืม
มันไม่ใช่ฝ้าหลุม
งานเดิน
อ๋อไม่ทำเรียบเลยใช่ไหมพี่อ้น
ใช่แล้ว
อ๋ออันนี้มันเป็นหลุม
ใช่หลุมก็จะยากนิดนึง
ก็ใช้เวลาสักอาทิตย์หนึ่งต่อห้องอย่างนี้เหรอ
แล้วแต่
แล้วแต่
จะทำมา
เอา
ใครยืนบอคอยห่อนเนาะ มันยังเย็น
ข้างหน้าก็อย่างนี้เลย ถ้าอยู่ในห้องแบบนี้โอ้โหแบบ สุดยอดเลยด้วย
สุดยอด
ยอด
ที่จะทำให้มุมมันเนี่ยเลย
ใกล้แล้ววันนี้ห้องน้ำเขานี่
ใช่แล้ว
มันจะเสร็จ
เฮ็ดสุดเลยบ่นี่น่ะ
นี่ล่ะ
โอ้เฮ็ดฮอดซ้ำนี่
กระเบื้องขาดได้ไปซื้อให้เด้อ
มือใด
นี่แหละตัวนี้เลย
มาสร้างว่า ให้อ้ายเราไปซื้อ
ขาดประมาณ2 กล่องกระเบื้องผนัง
ซื้ออะไรเมืองอ่ะ เทิงคุณเดสนะ เออ ฮะ
เอาฝ้าใส่อยู่ได้หรอมั้ง
โอ้ฝ้าปิดเลยป่ะ
ดึงฝ้าลงมา
โอ้
มันเป็นสั้นนะ
ฝ้ากันลงมาหอน เฮ้เป็นบันไดแล้วตัวนี้ นี่พี่น้องข้างหลังบ้าน อันนี้หลังเฮือน ที่ว่าเฮ็ดครัวเฮ็ดหยังกันคันบ่อยู่ตรงนี้ก็อาจสิอยู่ทางข้างพุ่นล่ะพี่น้องเป็นลานจอดรถกับครัวใส่กันคันแม่นเนาะ บ่ซั้นก็อาจจะเป็นตรงนี้หลังนี้ เอาเถอะ น่าคือว่าอันกระเบื้องบ่พอแล้วคือว่ากระเบื้องของน้ำบ่พอสิได้ลงไปซื้อ มื้อนี้
บ่พอ ขายบ่กี่กล่องแล้ว
ขาดอยู่สองตองหมดแล้วว่ะ น้องนิ้งอยู่ไหนน้องนิ้ง อยู่ไหนน้ำโค้กพี่แคท
สวัสดีค่ะ
ไปเทมากินแน่
อู้แมงวัน
เอาแก้วไปเทมากินแน่ ไปเบิ่งหลังเฮือนก่อน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมึกนาวพี่น้อง เพราะว่ามารอบก่อนแค่บ่ได้ไปถ่ายข้างหลังเฮือนให้เบิ่ง เอาไปเร็ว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  พูดนะสมุน พูดนะ พูด สมุนเฮาไปเร็วเร็วเร็ว เนี่ย หลังสวนแคท คันแคทอยู่นี่แคทเอาออกเบิดแล้วมื้อนี้ หานู่นหานี่มาปลูกแล้วแคท ตะคงตะไคร้ ใบแมงลัก ใบกะเพรา ยอด บักบวบยอดบักอื้อฟักทองอหย่างมีเบิดพี่น้องพุ่นน่ะพอมันถึกฝนเนาะมาหลางาม แหม แยกกัดกัน เบิ่งบักนาวพี่น้อง ดกแห้งบักนาวพุ่น ไม่หน่วยใหญ่ดกคัก อันนี้เป็นกกบักม่วงมันที่แคทปลูก อันนี้เป็นบักม่วง บักม่วงแก้วขมิ้น แล้วก็มีอัน นี่พี่น้อง เป็นกกอันนี้ โอ้ต้องหาใหม่มาค้ำ เป็นกกอหย่างก็ อหย่างว่าหมากอหย่างว่าเขาเอิ้นแคทลืมเป็นพันธุ์ใหญ่ หมากอหย่างเนาะลืมซื้อแล้วเห็นบ่ติดอยู่ปลายดินนี่แหละ หน่วยแดงๆกินส้มอะนะ เขาไปเฮ็ดไว้แม่หมากเนี่ยนะ ลืมเลยเห็นบ่ ในแค่เสียมีอ้อยมีหยังพร้อมแต่แค่เสียไปหาตัดไม้ไปช้ำไว้อยู่ ซ้ำตั้งให้มันตั้งนะอันนี้มันเอียงนอนลง แม่ต้นหมากอีหยังก็แม่อยู่น้ำบักม่วงน่ะแม่ เออ ต้นบักเหมาบักเหมาใหญ่แม่ก็บ่เอาอันไม้ไปเสียบให้มันตั้งขึ้น
ฝนอันน้ำไหลพาลงให้มันแหละ
บัดทีนี้อะงัดมันขึ้นบ่ได้เด้อบัดนี้มันแข็งแหละ ต้นมันแข็งเลย
พุ่นละน้ำอันฝนตกหึมๆพุ่นละจังสิเอาไม้
โอ้กำลังสิว่าอันไอ้พลอยไปไส อยู่ในเขตเทิงๆ
อยู่นำ
เอาสำหรับพี่น้องจะใส่คลิปนี้แค่ขอฝากไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า
สวัสดีค่ะ ยากับยกมือเดียวมือนี่ค่ะ <laughs>